สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ก็วันนี้เราจะมาเสนอคลิปสั้นๆนะครับ เป็นการทำความสะอาดหัวชาร์จนะครับของ iPhone นะครับ ที่ใช้เป็นเวลานานแล้วก็จะเกิดคราบดำตรงตรงตรงนี้ฮะ เห็นไหมครับ ตรงขั้วมัน ที่ชาร์จเสียบต่อกับตูด iPhone นะครับ มันจะทำให้ติดติดดับๆนะครับ ก็แก้ยังไงครับ แก้ปัญหายังไง เดี๋ยวเรามาดูกันครับ
Straight up. twenty-one.
ครับท่านผู้ชมครับ ก็เราจะใช้นี่นะครับยางลบครับนะครับ ก็มาขัดตามร่องนี้เลยนะครับ แต่ให้ขัดนะครับ ให้ขัดไปตามลายนอนนะครับ อย่าไปขัดขวางนะครับ ขัดขวางอย่างนี้ไม่เอานะครับ ให้ขัดตามลายนอนนะครับ คราบดำก็จะจางหายไปนะครับทำให้ที่ชาร์จแบตของเราเนี่ยกลับมาใช้งานได้อีกเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ ขัดทั้งสองด้านนะครับ ทำสองด้านนะครับทำไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะขาวนะครับ เดี๋ยวเรามาตัดภาพตอนที่ทำเสร็จแล้วกันนะครับ ผมตั้งกล้องไว้ไม่ถนัดนะ นี่ครับท่านผู้ชมครับ ขัดเสร็จแล้วนะครับนะครับเก็บสัตว์ขัดเสร็จทั้งสองข้างเลยนะครับ นี่ครับคราบดำก็หายไปเลยครับ นี่ครับนำไปปรับใช้กันได้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ